พี่น้องเอ้ย ยายนงคิดอยากแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่บ้าน คิดอยากมาโดนแล้วค่ะ ก็เลยหาหน่อไม้ส้ม ไปหาซื้อหน่อไม้ส้มกับไก่ แต่บ่ได้ไก่บ้านนะค่ะ ได้ไก่ตลาดนี่ค่ะ ได้ไก่ตลาด เอามาแกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะ คิดอยากมาโดนแล้วล่ะค่ะ ก็เลยจัด ก็เลยเฮ็ดค่ะ นี่ อาหารบ้านๆ เฮานี่ค่ะ อาหารแกงบ้านๆ แกงลาวๆ อีสานเฮานี่ แกงอีสานบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ นี่ ซดน้ำฮ้อนๆ มีแฮงเนาะ คิดอยากอันใด หามากินแล้วมันก็แซ่บแหมค่ะ อันใดเฮาบ่คิดอยาก เฮาก็เลย มันก็บ่แซ่บเนาะ นี่ค่ะ คิดอยากมาโดนก็เลยจัดค่ะ นี่ หลังจากแกงเสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยค่ะ ตักใส่ถ้วย บ่เอาหลายดอกค่ะ บ่ตักหลาย ตักพอกินหมด ตักน้อยๆ นี่นะคะ ตักเอาเจาะน้อยๆ นี่นะคะ หิวปานใดก็กินบ่ได้หลายดอก มันถึงอันนั้นเนาะค่ะ มันถึงคิดอยากแค่นั้นล่ะ นี่ ตักบ่อันนี้ดอกค่ะ มาไว้กิน นี่ค่ะ ตักน้อยๆ สดฮ้อนๆ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวกับแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่กับยายนง มา มาค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกัน ก็มีหลายอย่างหลายแนวอยู่ดอกพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ ก็บ่เผ็ดดอก ก็มีปลาทูค่ะ ปลาทูนี่ยายนงก็เอามาทอดเป็นน้ำพริก เหลือจากเฮ็ดน้ำพริก เหลือจากเฮ็ดแจ่ว แล้วก็เอามากินนี่ค่ะ ปลาทูบ่เค็มนี่แซ่บ แซ่บค่ะ ปลาทูตัวอ้วนๆ ตุ๊กปุ๊กนี่ค่ะ ตัวอ้วนๆ นี่ค่ะ เอามากิน เฮ็ดน้ำพริกแล้วมันเหลือเนาะค่ะ เหลือจากน้ำพริกก็เลยเอามากินค่ะ กินแกงไก่กับปลาทูทอดนี่ค่ะ มา มาพี่น้อง มากินนำกันกับยาย ปลาทูทอดก็ตัวมุกๆ ตัวอ้วนๆ นี่เอามากินแค่สองตัว ก็ส่ำนี้ก็กินบ่หมดดอกค่ะพี่น้อง นี่ แล้วก็หาผักลวกค่ะ ก็มีโตะหน่อไม้นี่ค่ะ มีหน่อไม้หน่อยหนึ่ง หน่อไม้ต้ม แล้วก็ไอ้ปีลวก ปีลวก แล้วก็ไอ้ถั่วฝักยาว แล้วก็มะระ มะระ นี่ก็แล้วก็กะหล่ำค่ะ นี่ค่ะ มีผัก ไอ้ผักนำบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ ถืกกันคัก หน่อไม้กับอันแจ่วนี่ หน่อไม้กับแจ่วกับอันมะระ กับถั่วฝักยาวน่ะค่ะ พี่น้อง เบิ่ง กินกับป่นกับแจ่วเข้ากันคัก อาหารบ้านๆ ของเฮา มะระก็หน่วยใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ผักไส่ ผักไส่ตลาด บ่แม่นผักไส่บ้านเฮาดอก ผักไส่บ้านเฮามันจะหน่วยน้อยๆ ป้อมๆ ยายนงก็กินกับข้าวสวยนี่ค่ะ กินกับข้าวเจ้า มื้อนี้บ่ได้กินกับข้าวเหนียว กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆ นี่แหละค่ะ ข้าวสวยข้าวเจ้า บ้านเฮาอันนี้แหละเนาะค่ะ